สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการเกากีตาร์ในจังหวะ 6/8 นะครับหรือว่าจังหวะ Slow Rock นะครับห้องหนึ่งมันก็จะมี 6 จังหวะ นะครับห้องหนึ่งมี 6 จังหวะ ก็เป็นอยู่ใน Time Signature 6/8 เราก็จะนับห้องละ 6 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 ตามปกติเพลงทั่วไปเราจะนับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับซึ่งในกรณีเพลง 6/8 เราก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 พวกนี้ต้องท่องไว้ในใจมันก็จะมีความคล้ายกับเพลงที่มีจังหวะ 3 4 1 2 3ถึงชับชับถึงจะจะถึงจะจะเพลงนางงามนะครับ โชมเอ่ยโชมงามอารามแท้นะครับเพลงประกวดนางงามถึงชับชับถึงชับชับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกับเอา3 4 2อันมาต่อกัน นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับแรกๆก็ต้องหัดท่อง นะครับเข้าสู่ pattern กันเลยนะครับก็จะประกอบด้วยเบส3 2 1 2 3เบส3 2 1 2 3เบส3 2 1 2 3 1 2 3 4 5 6นะครับ pattern อีกครั้งนะครับเบส3 2 1 2 3เบส3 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 2โอ้โทษทีครับเบส3 2 1 2 3นะครับ หลักๆผมจะใช้คอร์ด C ก่อนนะครับ เปลี่ยน G กับ C 1 2 3 4 5 6 1 2 3 นะครับส่วนใหญ่เพลงทั่วไปจะไม่ค่อยเจอนะครับก็จะอยู่ในเพลงเฉพาะแนวถ้าเป็นเพลงบ้านเราก็ที่ชัดๆก็จะมีเพลงของ Clash นะครับ นางฟ้าในใจนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
ทนมานานหัวใจเปล่า
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6
ภายในใจไม่เคยลบ
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ ถ้าเรานับ ที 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 ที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  ที นะครับ2 3 4 5จังหวะพวกนี้มันเป็นจังหวะที่อยู่ใน ความรู้สึกที่เป็น circle มันจะเหมือน roll ที่วนอยู่ตลอด เนี่ยสังเกตนิ้วนะครับพวกนี้เขาจะเรียกลักษณะเหมือน roll เหมือนขนม roll ก็คือวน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 อย่างเงี้ย วัฏจักรถ้าใครเรียนเด็กๆเรียนเรื่องไข่ยุงก็จะวนวนอย่างเงี้ยเป็น circle เหมือนวงกลมเนี่ย เหมือนเข็มนาฬิกาที่วนไปเรื่อยๆนะครับขนาดเพลงนาฬิกาของ Body Slam ก็ยังรู้สึกว่ายังเป็นวน นะครับ ยังเก็บรักไว้อยู่ในหัวใจนะครับจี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 นะครับเพลงพวกนี้มันจะเป็น เหมือน circle ที่วนเหมือนล้อเกวียนเหมือนเข็มนาฬิกาที่วนไปเรื่อยๆครับ ก็แรกๆเราอาจจะงงหน่อยพอหัดพวกนี้แล้วไปเล่นเพลงธรรมดาก็อาจจะรู้สึกมึนๆหน่อย
คุณคอยพูดคุยนั้นมีก็
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
กาย ไม่เคยมีใคร ผูกพัน
นะครับถ้ามันมา ห้องหนึ่งมันมี2คอร์ดใช่ไหมคอร์ดละ2จังหวะเราก็ต้องแบ่งครึ่ง ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนะครับมันก็จะลงล็อกของมันอยู่แล้ว นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับถ้านับตามจังหวะ นะครับ มันจะหาเพลงยากเล่นยากหน่อยนะครับแต่ถ้าวันไหนเพลงที่เราจะเล่นมันดันไปอยู่ในจังหวะนี้พอดี นะครับมันก็จะทำให้เราต้องมาค้นหาเรื่องนี้อีกที วันหน้าถ้า เล่นคล่องแล้วก็ปรับเอาก็ได้ เนี่ยปรับก็ย้ายแค่นิ้วที่เราเล่นจนชินแล้วใช่ไหมย้ายขึ้นมาสายนี้บ้างก็ได้นะครับ นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับเบส3 2 1 2 3นะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับสวัสดีครับ